คนแล้ว
สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องสิพาหักออกคุณ
วันนี้มาพบกับช่องคนทำฟาร์มเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ก็พอพามากอกฝุ่น เอาคนหน่อยมาพร้อมกูนึงเอาคนหน่อยเอามาเล่นอยู่คอกงัว มันจังเย็น
พี่ได้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย มึงมีเวลา
ไก่ก็มาเขาเฟรมกล่องพร้อม
ไอ้ก็อยากเข้ากล้อง นี่จะพ่อใหญ่เราไม่อยากเข้ากล้อง
เขาบ่ได้ คนขี้ขลาดเขาบ่ได้ เอาบ่ บ่เหี่ย
ค่ะ ค่ะประกาศเข้ากล้อง
เมื่อก็เจ็บนี่เฮ็ดจังได๋เตะเจ็บ เตะทั้งกินทั้งมือ
คุณยายเป็นคนอันนั้นเลยจ้ะเป็นคนเอาขี้ฝุ่นก่อคุณตาเป็นคนจับกระสอบบ่ทันมือบ่ทันไข่แน่ มือเจ็บอีกล่ะ ตีนก็เจ็บมือเสาก็ล้มน้ำงัว <laughs> คุบงัว
งอพาลมอีกแล้วพี่น้อง
งัวพาล้มแล่น้ำคุบงัว
อันมือข้างกับไข่เนี่ย เอากระสอบมาจับกระสอบมา ก็ได้เอากระจกมาปน
มือข้าตะไคร่แน่มันเป็นมาขามาเป็นอีก
ไปเอาโจ๊กห่อกับข้าวอยู่
เอากระจกค่ะ
ให้อายเอามาให้ โอ้ให้อายเอามาให้ปะ
เอาหน่อยหน่อยละกัน
เอาเฮ็ดก็ขอเฮ็ดเนาะเขาเนาะ
เดี๋ยวเถียงกันใส่กล่องเด้อ
แต่คือบ่คือมันคือกันตกก็ลาดเจ้ากระสอบ
เขาบ่แห้ง
พ่อแม่เขามาเพิ่นว่าแม่น่ะบ่มีแห้งก็ตักอันขี้งัว แม่บาทเนาะบ่แม่นอันบ่แม่นพ่อบาท
ผู้หญิงก็ไม่ยังผู้ชายก็เหมือนกัน คุณไปใส่สวนพี่น้องเอ้ย
ไอ้ป๊อปคอร์น มาหยอกน้อง
มีเวลาว่างเราจะมากอก
เอ้ามีเวลาว่างเฮาก็มากอกฝุ่นนั่นจ้ะ อยู่ไฮ่เย็นสบายกว่าอยู่อันนั้นเด้อจ้ะมันบ่บ่ร้อน อยู่เรือนสูงก็สร้าง ร้อน
ฟันแห้งนี่จี้
นั่น
ฟันแห้งเลย
<laughs>
กำปากไว้ทั่วเวลาสั่น
ไก่เบิ่งเนี่ย นั่นไก่พ่อพันธุ์เลยจ้ะตัวใหญ่ๆน่ะ เอามาผสมกับไก่บ้าน อืมอืมมาลาเขากล่องบ่ลูก มาลาเขากล่องบ่สวัสดีครับผม
น้องนก
เอาไปข้างนอกเลย
อันนี้กล่อง
<laughs> ไอ้บอกใส่กล่องหนู
เอามาจากที่ก่อน
มาเบิ่งกันว่าของนี้เขาจะได้จักสอบนะจ๊ะ
บ่แม่นมื้อนี้สิได้ยักสอบ
เออมื้อนี้สิได้จักสอบ
กอกที่เหลืออยู่พี่น้องเอ้ยขอบคุณ กอกเสละหาสอบทิพสอบไปใส่สวน
แต่ว่าของหนึงนี่ไอ้ประมาณจักสอบของนี่ เกินสิบสอบอยู่บ่
บ่ก็เอาเบิดมันกับได้เนาะ
นั่นล่ะเกินสิบสอบอยู่บ่
อืม เอาเบิดเอาตัวตัวมันมุน ว่าเขาต้องเอาไปใส่สวน
Come on come on
ป๊อปคอร์น
ว่าจะเอาไปใส่ ว่าจะเอาไปใส่ปลามาลีพี่น้องเอ้ย สิเอาใส่ฝุ่นไว้ว่าสั่น
เครื่องออกแม่เฒ่าเครื่อง
บ่บอกดอก
บ่มันดีบ่
เออ
ดีหม่องใด
มันเป็นฝุ่น
เฟื่องน่ะดี
เอาไปใส่ปลามาลีไว้เตรียมใส่ใส่บ้านแม่
เฟื่องน่ะดี มันมีเฟื่องพร้อมมีขี้ฝุ่นพร้อม ไปปกของไปใส่ของ ป๊อปคอร์นอย่าไล่ไกลลูกหมาเข้ามา
เขาไปเอาไปเอากระจกให้ข่อยเนี่ยเขาจะก่อถาม จะไปเอากระ
ที่มือเขามันเค็งแห้งมันเต็งเต็งบ่ได้มันเค็ง
เออนั่นล่ะข่อยสิเฮ็ดเองดอกไป กระจกให้ข่อยข่อยสิก่อเองก็ได้
เอากระจกไงบ่
เอาปลั๊กไฟมานำด้วยพ่อ
บ่
ตัวไหน
เอากระจกที่มันคมล่ะตัว
ตัวเล็กบ่สามเล็กหน่อยบ่
เออ
เอาปลั๊กไฟมานำ
เอาปลั๊กไฟหน่อยมาให้เอาปลั๊กไฟมาให้ร้านนำ ค่อยเกาะเองก็ได้
โอ้ยจังหวะจะว่าไปเอาหนังหัว
เออ
เอาไหนนะร้านเจ้าบ่เนาะ
เจ้าก็
แม่อุ้มบ่ไหนเล่นข่ายเล่น
จะ เออเจ้าก็บอกลูกติล่ะ เออเที่ยงจะบอกลูกก็มาเอาไปให้มันก็ได้ดอก
ว้ายมันบอกข่อยได้เอาไปให้
เอาพอเก็บมาสั่น
ข่อยจังมาว่าน่ะมันจะ
เออว่าข่อยว่าพอเฮ็ดบ่ได้มันก็สิมาตัว
อืม
มันว่าพอเฮ็ดได้น่ะมันจะบอก
มันก็เห็นข่อยหิวอยู่หันล่ะหิวให้งัวมาสามสี่ตัวอยู่หัน
เออ
คอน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 
เออพอยางบ่ได้เอาไปให้มันเด้อว่าสั่น
บ่บอกดอก
ฮะ
บ่บอกดอก บอกคอนอะไรกันเนี่ย
ปอบควันอยู่ซื่อๆนะโอเคข้อง อันไหนขี้เข้าขี้เข้านะขี้เข้านะ
เออพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวได้บัด เบิ่งสิใส่ความสามารถพี่น้อง
เอาแม่ก็พอเอาใส่เอาใส่คู่อยู่บ่
บ่
ตักใส่ผัวเลยบ่
แม่ก็กอบผู้เดียวแล้ว หนวดก้อนก็ได้
กองแล้วเพียงไปหาแล้วนั่นละก่อนฉันเพิ่งออกมา เอาเอางัวออกทงเนาะจ้ะเฮาก็เอามากอกขี้ฝุ่น ตัววังหันบ่ได้เอาออก
งัวลงทง น้องเอ้ย ตามงัวได้ออกคอก ก็เลยสิกอกไปใส่สวน งัวมันถือ เฮาก็ต้องขายผักขายหญ้า งัวก็ถือ ขายแม่มันผักนี่ละใส่เอา ผลขี้งัวเฮาไปเอาไปใส่ดอกไม้พี่น้อง
ใส่ดอกไม้ก็ใส่ผัก
เฮ็ดเอา เฮ็ดเอาบัดแม่นี่ พอได้ใส่
ว่าได้ใส่พอ
เดี๋ยวไปใส่คา
กากำลังงามมันจะถือขี้ปุ้ยขี้โอขี้หัว เท้าหนาแม่ก็เล่มไม่หนูนำ ได้จักมัดสองมัดก็เอา
ต้นหนาสิเอาคาไปนำ
ไอ้มันแตกๆโกไหม
เอาไว้ถ้าตัดกิ่ง ปล่อยทิ้งไว้แก่มากก็ตัดกิ่ง คนหลายเลยพี่น้อง คนหลายเลยจ้าจะบ้าง บ่ได้มาก่อ ถามสื่อกิโลสอบละสี่สิบบาท บ่ได้กอกขาย มันนาก็สิได้กอกฝุ่นขายอยู่ <laughs> หัวบ่ขายนี่ กอกแม่นฝุ่นขายละเฮาสิวะ
ขายอย่างใดเขาให้เอาไว้ใส่หญ้าใส่อันนั้นข้างสวน
สิบสอบก็สี่ร้อยเลย
ได้ร้อยสอบก็ได้สี่พัน แม่นบ่ ใช่แม่
ร้อยสอบก็สี่พันพอแล้ว
โอ้ยมันหน่อยๆ เย็นสบายลมเอาหดน้ำหญ้าแล้วลมมันตีมา ไอ้ปั๊บกันปั๊บกันปั๊บกัน มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิหายได้จักสอบนะจ๊ะคุณแม่ฮะแม่ยายสิหายได้จักสอบ หายผู้เดียว ลูกก็ค่าอุ้ม เออ อุ้มน้อยๆคนน้อยๆนี่ พ่อก็เจ็บ ปกติส่วน ปกติอีพ่อสิเป็นคนอะไรนะจ๊ะเป็นคน หายยายเป็นคนจับ สอบ กอกฝุ่น กอกขี้วัวใส่สวน
ชีวิตเจ้าสวนเป็นไงพี่น้องเอ้ย แต่ละมือต้องมีแนวเฮ็ด บ่เฮ็ดก็บ่ได้
เมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปปานใดเนาะจ้ะเมื่อวานนี้คุณยายไปหาหมอ
ยายไปหาหมอ
กว่าสิกลับมาก็ค่ำล่ะ
ไปหาหมอเบิดมือพี่น้องเมื่อวานไปนั่งหลับ ลุกขึ้นมาเนี่ยมาเสาเก็บแอวเบิด ไปนั่งเบิดมือเบิดเว้นหาหมอ
<laughs>
หมอเฮ็ดเส้นว่าแม่มาบ่ตามนัดว่าซั่น
มัน มันบ่มีหม้องนอน
ไปนอนไปนั่งหาหมอจนเจ็บแอวฉันจะกินยาแก้ปวด
มันนั่งเบิดมือเบิดเว็น
เบิดมือเบิดเว้นนั่งรับกับพองนั่น
บ่ได้เฮ็ดเวียกได้เลยนั่ง
ไปนั่งเจ็บแอวเจ้าว่าจมอยู่
เนี่ยไปบ่ตามนัดเขา
เจ็บแอวจนลุกบ่ได้จนได้กินยาฆ่าล่า
แนวอันนั้นมันแม่ไปตามบ่ตามนัดเขาสามเดือนจะไปเนาะ เขานัดเดือนมีนาไปเดือนพฤษภา สองเดือน
แม่มีโรคประจำตัวพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็มีโรคมีไข้
ไอ้ป๊อปคอนแลนไล่ไก่ กระจักกระจัก เอ๊ะ
ฉันเอาไปเหยียบ
<laughs>
ตัวแรกคนเขามา ฉันเอาไปเหยียบไปขี่มันมันเป็นฝุ่นพี่น้อง เฟื่องเขากินเบิดแล้ว ยังใส่เอา อีหยังค่ะมันมาโตเป็นขอกหัวมันจะเป็นฝุ่นเบิดพี่น้อง เพราะว่า ปวดนี้
จ้าหายแล้วแล้วเนาะจ้ะแม่เพิ่นหายเทิงเบิดสิบเอ็ดสอบเลยจ้ะ เอาเอาซ้ำมีสอบนะจ้ะเฮาเอามาเอาสอบมาบ่หลายนี่หายเรียบร้อย ฝุ่นขี้งัวของเฮา เป็นฝุ่นดีดีจ้ะ พวกใด มันบ่ เป็นฝุ่นพวกใดมันเป็นเละๆเฮาก็บ่ทันได้นี่นะจ้ะเฮาก็บ่ทันได้ หาใส่สอบ ให้เพิ่นยำก่อน ให้เพิ่นยำให้มันเป็นฝุ่นเฮาจังมาก่ออีกนะจ๊ะ ได้ทั้งหมดสิบเอ็ดสอบ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ทางภาษีนะ
ขอบคุณค่ะ
ทางภาษีนะบุญ
ฝุ่นเบิ่งได้จ้ะแม่เพิ่น นอนอีกเหล่อยู่เพิ่น
ห่อนแห้ง
ห่อนหลายหมดขั้นกะกัด
อู้ยไปใส่ใส่เด้ออย่าไปแก่ใส่เด้อ